จะลำบากเหมือนกันนะครับ ที่จะหาบริษัทที่จะศึกษาแผนการตลาดที่จะให้ผลตอบแทนที่ดีที่น่าพึงพอใจ
Okay. So eventually, and, and luckily, and through the bless, blessing of God,
ก็ค่อนข้างที่จะโชคดีและก็ถือว่าเป็นการอวยพรจากองค์พระผู้เป็นเจ้านะครับ
I happened to come into FusionExcel.
และคุณ Sam Ho Chee Meng ก็ได้มีโอกาสได้รับการแนะนำเกี่ยวกับธุรกิจที่มีชื่อว่า FusionExcel So can you tell a little bit about FusionExcel with the founders house uh, is formed this company? ผมก็บอกช่วยให้รายละเอียดหน่อยได้ไหมครับว่า FusionExcel เป็นยังไง
FusionExcel, our core product is actually this,
อ่า
what I'm wearing here.
Could you please hold a bit? คือ FusionExcel เนี่ยนะครับอ่าอ่าเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์ควอนตัมไซที่เขาห้อยคอหรือเรียกว่าเป็นจี้ห้อยคอควอนตัมเนี่ยแหละครับ นี่แหละครับวันนี้เจอที่มาที่ไปแล้ว and then
Okay, this company is already six years old.
บริษัทนี้ได้ก่อตั้งขึ้นมาเนี่ยหกปีแล้วนะครับ
I started uh, with this company four years ago.
คุณ Sam Ho Chee Meng เนี่ยได้เริ่มต้นในธุรกิจนี้สี่ปีที่ผ่านมา
But I know the boss a long time ago.
แต่ว่าคุณ Sam เนี่ยได้รู้จักผู้ก่อตั้งเนี่ยโอ้มานานหลายปีแล้ว
But just that I don't believe that the, this product can do well in the market.
แต่แล้วก็คุณ Sam ก็ไม่เชื่อว่าไอ้เนี่ยไอ้ไอ้หินดำๆเนี่ยหรือว่าลักษณะผลิตภัณฑ์แบบนี้มันจะไปรอดในตลาดเนี้ย
So somehow or rather, my friend uh, coincidentally moved me into this business.
What does it mean?
Because it's not my, it's not my own intention.
That is mean and you don't care.
Uh,
Ignore.
yes, but
เพราะเมื่อเมื่อเพื่อเพื่อนมาพูดแบบนี้ก็เลยทำให้คุณ Sam เนี่ยอ่าก็แบบไม่ชอบอ่ะไม่ได้สนใจในธุรกิจนี้
so one of my friend is a golfer.
แต่ทีนี้คุณ Sam เนี่ยมีเพื่อนอีกคนหนึ่งเป็นนักกอล์ฟซึ่งตัวประธานบริษัทเนี่ยรู้จักกันมานานและแนะนำตรงนี้ทำให้เขาไม่ค่อยพอใจแล้วก็ไม่สนใจเลยทีนี้เขาก็เลยมาเจอเพื่อนนักกอล์ฟอีกคนหนึ่ง
So uh, he was introduced to, to this pendant.
แล้วก็เพื่อนนักกอล์ฟเนี่ยก็ได้แนะนำเรื่องเหรียญเนี่ยอีกทีหนึ่งอ่าเอ๊ะให้ Sam ได้รู้
And then he tried, and uh, he, he had very good testimony on, on this.
หลังจากนั้นเพื่อนก็พยายามที่จะสาธิตแล้วก็เล่าเรื่องต่างๆเกี่ยวกับผลดีที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับจี้ห้อยคอนี้เนี่ยให้ฟัง
And then he introduced to several of his friends.
แล้วก็เขาก็ได้แนะนำไปยังเพื่อนๆอีกมากมายของเขา
And then the results are also very good.
เอ๊ะรู้สึกว่าผลที่มันเกิดขึ้นจากบุคคลที่เขาเล่ามาแล้วก็ไปเพื่อนๆอีกหลายหลายคนเนี่ยผลที่เกิดขึ้นเนี่ยเอ๊ะรู้สึกว่ามันดี So what is the result or what is the testimonies? ผมถามว่าผลอะไรหรือว่าเป็นตัวอย่างเรื่องราวอะไร
Now he felt that the, um, You know, because the golfers, you know, they, they can uh, perform better.
อ๋อ
And
ก็เหตุผลอย่างหนึ่งก็คือว่าสำหรับผลิตภัณฑ์อันเนี้ยมันช่วยให้นักกอล์ฟเนี่ยเล่นกอล์ฟได้ดีขึ้น So what is the condition ผมว่ามันมันเกี่ยวอะไรกัน
I think they can hit the ball much, much further.
อ่าฮะ
Probably uh, the con- the contact of the ball is uh, more accurate.
More concentration
Yes.
and uh, the right direction
Yes. Yes. Yeah, they get,
because of they have energy.
because this, this pendant, uh, it, the energy of this pendant is supposed to uh, give you better flexibility.
อ๋อ ก็คือผมถามว่าแล้วมันดียังไงเขาบอกว่ามันทำให้การตีลูกกอล์ฟเนี่ยมันแม่นยำยิ่งขึ้น แล้วผมถามว่าเรื่องทิศทางเขาบอกมันใช่ด้วย แต่ว่าหลักจริง ๆ แล้วก็คือว่ามันจะช่วยให้นักกอล์ฟเนี่ยมีการยืดหยุ่นที่ดี คือร่างกายเนี่ยเส้นต่างๆเนี่ยมันมีการยืดหยุ่นที่ดีนั่นเอง flexibility เซน
And then the, it also promote very good balance.
แล้วก็มันก็ช่วยสร้างความสมดุลในร่างกาย สร้างความสมดุลในร่างกายที่ดีด้วย
Okay, and it also can increase the concentration.
แล้วก็มันก็สามารถเพิ่มสมาธินะครับ เพิ่มเพิ่มสมาธิที่ดีนะครับ ความความมุ่งมั่นที่ทำให้เกิดใจจดจ่อที่ดีมันนิ่งขึ้นอ่ะ
So all these are very important to, to sports and especially golf.
To the golfer อ๋อ
Yeah.
อันนี้คุณ Sam ก็เลยบอกว่าอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับนักกอล์ฟและก็นักกีฬาอะไรต่างๆด้วย So that is mean this is not only uh, for the golfer, it can be uh, flexible for any sporters.
Of course, of course, for any, for anybody.
ผมก็เลยถามว่าโอ้แสดงว่ามันไม่ได้ดีเฉพาะนักกอล์ฟอย่างเดียวใช่ไหม มันก็ดีสำหรับนักกีฬาทุกประเภทเลยใช่ไหมเขาบอกแน่นอน
Mm. So it also, it also improved the immune system.
แล้วก็มันก็เป็นสิ่งที่พิสูจน์อ่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ใช่พิสูจน์นะครับ มันเป็นสิ่งที่อ่าทำให้ระบบภูมิต้านทานในร่างกายนี้ดีขึ้น So how is it approved? This is not uh, a medical equipment.
It is energy, energy science.
อ๋อผมก็บอกว่า เอ๊ะไอ้นี่มันไม่ใช่เป็นเครื่องมืออุปกรณ์ทางการแพทย์นะ แล้วมันจะช่วยให้มีไปเกี่ยวข้องกับภูมิต้านทานอะไรไง แต่ว่าเขาบอกว่ามันเป็นเป็นเป็นวิทยาศาสตร์ด้านพลังงาน
So our technology is the scalar energy technology.
โอเคเทคโนโลยีของของผลิตภัณฑ์นี้เนี่ยมันเป็นพลังงานสกาล่า
And scalar energy works very good with water.
What does it mean?
Scalar energy works very well with water.
อ๋อพลังงานสกาล่าเนี่ยสามารถทำงานได้เป็นอย่างดีเกี่ยวกับน้ำนะครับ ทางด้านน้ำ and another liquid
Yes, liquid, any liquid, yeah.
as as well
Yes, of course.
เอ่อหมายความว่าจะทำงานได้เป็นอย่างดี ถ่ายทอดพลังได้เป็นอย่างดี ผ่านทางน้ำแล้วก็ของเหลวต่างๆนะครับ
And because seventy percent of our body is all water.
เพราะว่าใน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในร่างกายของคนเรานั้นเป็นน้ำ
So it can help a lot on blood circulation.
ดังนั้นมันก็สามารถช่วยได้เยอะมากเกี่ยวกับการไหลเวียนของเลือดในร่างกาย
Okay, it can also help to break down water in the smaller cluster.
แล้วก็มันเป็นพลังที่สามารถทำให้โมเลกุลของน้ำเนี่ยได้มีการแยกตัวออกมาเป็นโมเลกุลที่เล็กลง เป็นผลึกของน้ำที่สวยงาม
So it also, it can also help in the de- detoxification of the body.
Detox
Yes.
อ่าเช่นเดียวกันนะครับ ก็ช่วยในเรื่องของการขับสารพิษหรือสิ่งแปลกปลอมในร่างกายได้เป็นอย่างดีด้วย So you don't have to eat, you don't have to drink, but it have reaction in your body.
Yes, that's the energy.
ผมก็บอกว่าเอ๊ะมันไม่ต้องกินมันไม่ต้องเคี้ยวอะไรเนี่ย แต่ว่ามันมีผลต่อพลังหรือสุขภาพในร่างกายเขาบอกว่า ใช่เพราะว่ามันเป็นพลังงาน
So today we have uh,
It's dangerous because of uh, some people try to say, and uh, I think in some other country or in some part of Thailand, sometimes they said, "Oh wow, this is a dangerous or whatever." ผมบอกเอ๊ะมันก็เคยมีคนพูดนะนะครับ เคยมีคนพูดหรือปล่อยข่าวว่าเอ๊ะมันอันตรายนะระวังนะ So you have so many fake or what?
You know, the in, in, in business,
คุณผมก็บอกว่าเฮ้ยแล้วมันมันมีของปลอมด้วยหรือเปล่า มีคนกล่าวถึงเนี่ยเขาบอกในธุรกิจเนี่ย
but many people will say anything
ในธุรกิจเนี่ยมีคนจำนวนมากมายมันจะพูดอะไรก็ได้
or everything.
หรือพูดทุกสิ่งให้มันเป็นไปได้ตามที่พูดอ่ะ
Okay, um, I'm with this company for four years.
คุณ Sam Ho Chee Meng อยู่กับบริษัท FusionExcel มาประมาณหกปีอ่าสี่ปี
I think through my through my network,
จากเครือข่ายหรือว่าทีมงานเพื่อนๆของคุณ Sam เนี่ย How many network you have right now? How many country?
I don't know, many countries.
So how how many people can you estimate?
I think maybe more than half a million,
อ่ะ
more than half a million.
ผมถามว่าคุณ Sam เครือข่ายของคุณนี่อยู่กี่ประเทศก็บอกหลายประเทศ แล้วประมาณกี่คนได้ก็บอกประมาณรวมๆห้าแสนคนได้มั้ง So you're a millionaire now. <laughs> ผมว่าคุณเป็นเศรษฐีแล้วสิตอนนี้
God bless.
โอเคก็บอกพระเจ้าอวยพรโอเค go ahead อาจจะเข้าถึงจุดที่ว่าทำไมที่คุณ Sam เขาเกษียณแล้ว คนหนุ่มแบบนี้เที่ยวอย่างเดียว
You know, the most interesting part about the my, my, my time with FusionExcel.
สิ่งที่สำคัญมากส่วนสำคัญมากในเวลาของคุณ Sam นะคุณ Sam ใน FusionExcel เนี่ย
Because there's so many people involved.
เพราะว่ามีคนจำนวนมากมายนะครับได้เข้ามาร่วม
And there's so much products that are sold out.
แล้วก็ผลิตภัณฑ์นี้ได้มีการจำหน่ายออกไปเนี่ย
But I just cannot remember there was a negative remark.
What you mean?
I, I cannot remember there's anything negative about the business or the product.
อ๋อ เพราะว่า ผลิตภัณฑ์จำนวนมากที่จำหน่ายออกไปเนี่ยคุณแซมไม่รู้ว่าไอ้ ปฏิกิริยาในแง่ลบเนี่ยหรือความคิดในแง่ลบหรือสิ่งที่ไม่ดีสะท้อนมาเนี่ยมันเป็นเพราะว่าธุรกิจหรือว่าเพราะผลิตภัณฑ์ มันไม่มี
Because everywhere I go,
เพราะว่าทุกที่ที่คุณแซมไปเนี่ย
in Thailand, in Vietnam, in uh, Philippines, in China,
ใน ในประเทศไทยในเวียดนามในฟิลิปปินส์ในจีน
Indonesia, everywhere I go.
หรือว่าอินโดนีเซียหรือว่าหลายๆประเทศที่คุณแซมเดินทางในภูมิภาคนี้เนี่ย
You know, all I hear is testimony after testimony after testimony.
สิ่งที่คุณแซมได้ยินก็คือว่ามันเป็นเรื่องจริงเรื่องที่มันเป็นเรื่องจริงที่คนยืนยันที่เกิดขึ้นแล้วก็เกิดขึ้นแล้วก็เกิดขึ้นแล้วก็เกิดขึ้น
Nobody has come to me that yeah, you, we have cheated money.
ไม่มีใครสักคนเดียวเลยที่กลับมาบอกว่าเอ๊ะ คุณแซมคุณฉ้อโกงเงินเราเนี่ยคุณหลอกเราเนี่ย
Or our product harm anybody.
หรือว่าผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยมันเป็นอันตรายต่อคนอื่น
And the people, the people that helped me to distribute this business, you know,
แล้วก็ มีคนจำนวนมากก็เข้ามาช่วยเหลือคุณแซมเนี่ยก็ได้นำสิ่งดีที่มันเกิดขึ้นเรื่องราวน่าประทับใจเนี่ยได้นำสิ่งเหล่านี้กระจายกันต่อๆกันไป
many of them are, are very wealthy right now.
ซึ่งคนเหล่านั้นจำนวนมากมายเนี่ยก็กลายเป็นผู้ที่มั่งคั่งไปเสียแล้วด้วยอันเนื่องมาจากเรื่องราวที่ดีที่เกิดขึ้นจากสิ่งนี้ So that is means if if in Thailand we are concerned how dangerous it is, how about America, how about Japan, how about many other countries in Europe?
Because we have many test reports, okay, that prove that this have no is harmless too.
โอเคก็ผมก็บอกว่าถ้าบอกว่าในเมืองไทยนี่มันมีอันตรายหรือ แล้ว อเมริกาหรือประเทศอื่นในยุโรปหรือประเทศญี่ปุ่นหรือประเทศที่สำคัญน่ะคุณแซมก็บอกมันมีรายงานเยอะแยะมากมายเกี่ยวกับในเรื่องนี้ในต่างประเทศด้วยเนี่ยนะไม่มีอันตรายอะไรเลย
No, I cannot say about other pendants.
แต่คุณแซมไม่สามารถที่พูดถึงเกี่ยวกับจี้ห้อยคอนี้เนี่ยยี่ห้ออื่นๆนะครับ That's you mean only FusionExcel คุณแซมจะหมายถึง FusionExcel เท่านั้น
Because our product is worn, worn by people for five years.
เพราะว่าผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยตอนนี้เนี่ยมันก็มันก็อยู่กับคนมาตั้งห้าปี so how many country?
We're about hundred sixty countries right now.
ตอนนี้ได้กระจายไปถึง one hundred sixty country ได้กระจายไปถึงหนึ่งร้อยหกสิบประเทศทั่วโลก so how many uh, pieces that have been sold? ผมบอกว่าเอาแล้วจำหน่ายไปแล้วจำนวนเท่าไหร่
But really, we lost count. We lost count. The last time I think we count until twelve million, and that was maybe seven months ago.
อ่ะ อ่ะ
So now could be anywhere between fifteen to eighteen million.
เพราะฉะนั้นเมื่อประมาณสิบสองเดือนที่แล้วประมาณสัก ห้าหก เดือนที่ผ่านมาเนี่ยได้บอกว่าผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ยได้จำหน่ายไปยังทั่วโลก นะครับประมาณสิบสองล้านชิ้น แต่ตอนนี้เนี่ยไอ้นั่นคือประมาณหกเดือนที่แล้วตอนนี้เนี่ยไม่น่าจะต่ำกว่าสิบห้าล้านชิ้นไปแล้วทั่วโลก So that is mean if it's dangerous, what happened to another people in global? So why is dangerous only in Thailand, right?
I don't know how they rate dangerous. <laughs>
ผมก็เลยถามก็ว่าถ้าใครกล่าวหาว่ามันอันตรายสำหรับในประเทศไทยและไอ้ประเทศอื่นๆในร้อยกว่าประเทศทั่วโลกแล้วไม่ใช่คนแล้ว <laughs> อ้าว so
But there, there are many imitation in the market.
What does this mean to make the fake?
Yes, the fake, fake pendants.
อ๋อคุณ Sam บอกว่าในตลาดเนี่ยมันทำของปลอมเนี่ยเยอะมากเหมือนกันนะครับ So they made look like the same outside.
Yes, you can make anything the same in, in China.
เขาบอกว่าถ้าเรื่องทำอะไรให้มันเหมือนเนี่ย <laughs> ในจีนเนี่ยมันทำได้ทุกอย่างนะครับ
Okay, so you see, the fake, we don't know what kind of energy they use in their, in their pendant.
ซึ่งของปลอมเนี่ยของเลียนแบบเนี่ยเราไม่รู้ว่ามันทำเอาพลังอะไรใส่เข้าไปข้างในไงครับ
And they can look ninety-nine percent the same as our pendant.
แต่ว่าถ้าดูรูปร่างลักษณะภายนอกเนี่ยมันทำเหมือน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยทำเหมือนกับต้นฉบับของ FusionExcel เขาเนี่ย
But if they use the wrong energy,
แต่ถ้าหากว่าเขาใช้พลังงานที่มันผิด
it can be harmful.
แล้วแน่นอนว่ามันจะเป็นอันตรายอย่างแน่นอน So you mean it's the wrong energy? Can you say that ion energy or what?
You know, because uh, <clears throat>
ผมบอกว่า energy ผิดเนี่ยมันเป็น energy อะไรมันมันเป็นพลังผิดเนี่ยมันเป็นพลังอะไรก็หรือว่าเป็นพลังประจุบวกลบ
it can be in negative ion, far infrared, or some like the, the more dangerous one is the nuclear waste, you know.
มันก็มีหลายอย่างนะครับบางทีก็เป็นอัลฟาหรือว่ามันเป็นประจุบวกลบหรือว่ามันเป็นสิ่งที่เกี่ยวข้องกับปฏิกรณ์นิวเคลียร์ประมาณนั้นนะครับ
So you see, if scalar energy,
ดังนั้นถ้าพลังงานสกาล่าเนี่ย
scalar energy have no, um, no, no frequency.
พลังงานสกาล่าเนี่ยเป็นพลังงานที่มันไม่มีความถี่
So you cannot measure how, how strong is scalar energy.
คุณก็ไม่สามารถวัดได้เหมือนกันว่าพลังนี้มันเข้มแข็งหรือรุนแรงขนาดไหนเพราะว่ามันเป็นพลังงานที่ไม่มีความถี่
So when you have no frequency,
ดังนั้นเมื่อมันไม่มีความความถี่
so it's not harmful to the body.
จึงไม่มีอันตรายต่อร่างกายของมนุษย์
So that's why we call it the premium energy.
นั่นก็คือเอ่อทำไมเราจึงเรียกว่าเป็นพลังงานพรีเมียมคือพิเศษจริงๆ
But in other forms of uh, energy,
แต่ว่าในพลังงานในในรูปแบบอื่นๆเนี่ยที่ที่มาเลียนแบบเนี่ย
you know, they can put in five thousand or ten thousand or twenty thousand.
เขาก็ สามารถกล่าวอ้างว่าเราใส่พลังงานปริมาณเข้าไปห้าพันนะหรือว่าหมื่นนะอะไรประมาณนั้นเนี่ย
They can do a lot of testimony.
แล้วเขาก็สามารถเอามาทดสอบหลอกอะไรต่างๆ
Uh, uh, uh,
ได้เห็นหลายอย่าง แต่ปริมาณพลังที่เอามากล่าวอ้างน่ะ dangerous, right?
Yes, of course, of course.
อันตรายมากแน่นอนเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าท่านผู้ชม that is mean uh, if anyone come to present about the pendants and they talk that they have more energy and can uh, measure, that is too dangerous.
It can be dangerous.
ก็ผมก็เลยหมายความว่าถ้าใครมากล่าวอ้างว่าเนี่ยเหรียญเนี่ยมีแบบนี้แล้วมีพลังเท่านั้นเท่านี้พันเนี่ยแสดงว่าอันตรายใช่ไหมก็บอกแน่นอนอันตรายแน่นอน
Because the, our body might not be able to take it.
เพราะว่ามันร่างกายเราอาจจะไม่สามารถรับพลังที่ถูกสร้างขึ้นมาต่างๆ เหล่านั้นได้เอาละครับท่านผู้ชมเวลาช่วงนี้เราก็จะเบรกก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเข้าอีกช่วงหนึ่งน่าสนใจเลยทีเดียวเดี๋ยวผมจะถามเพิ่มเติม So it's very interesting that we come to this point and uh, now we're going to have a break and we'll come back again the second shot นะครับ ช่วงนี้เบรกก่อนนะครับ
บ้านเมืองเรารุ่งเรืองพร้อมอยู่หมู่เหล่า พวกเราล้วนพองเผ่าศิวิไลเพราะฉะนั้นชวนกันยินดีเปรมปรีดีใจเรียกตนว่าไทยแดนดินพื้นใหญ่มิใช่ทาสเขาให้เด่นไกลชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน
ต้องการสมรรถนะสูงสุดต้อง พี ที ที Dynamic สุดยอดที่ผมมั่นใจสำหรับเครื่องดีเซล
พี ที ที Dynamic จากปตท
โสปูเซินโสปูเซินยาแคปซูลแผนโบราณบรรจุในแผงแผงละสิบแคปซูล มีสรรพคุณบำรุงร่างกาย ประกอบด้วย ตัวจ้อสัวเอียะ อิมเอียกคัก ตังถังเช่า โงบีจี้ เขากวางอ่อน แปะตุก เกาหยีจี้ ยิงเซียม กำเช่า และโตตง รับประทานครั้งละ หนึ่งถึงสอง แคปซูล วันละหนึ่งครั้งก่อนอาหารพร้อมน้ำอุ่น จัดจำหน่ายด้วยกิมหลีและเอี้ยวเอี้ยะจำกัด คำเตือน ผู้เป็นโรคหัวใจโรคความดันโลหิตสูงห้ามรับประทาน สนใจติดต่อสอบถามข้อมูลได้ที่ โทร ศูนย์ สอง แปด เจ็ด หนึ่ง สาม เจ็ด เจ็ด สาม ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า สาม เก้า สาม สาม สี่ สี่ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สาม สาม หก เจ็ด แปด เก้า ของแท้บรรจุ สิบ แคปซูลเท่านั้น
โอ้ยสวัสดีครับท่านรองครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โห
สวัสดีครับโอ้มา
ขออนุญาตรบกวนเวลานิดนึงนะครับท่านรองครับ
ได้ครับไม่เป็นไรนะพอดี
ทราบว่ากำลังจะออกรายการพอดี
ใช่ครับใช่
ขอเวลาสักเล็กน้อยเนาะ
ได้ครับได้ครับ
ผมเองเนี่ยในนามของบริษัทกิมหลีไลเยอะเอียะเนี่ยนะครับผมผมมีเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องโสมปู่เซินจริงๆทราบข่าวมาเหมือนกันแต่แต่ไม่แน่ใจก็เลยวันนี้ต้องมาถามกับเจ้าตัวเองเลยนะครับผมมีโสมปู่เซินอย่างเงี้ยท่านรอง
ครับ ครับ
ไม่ทราบว่าดูแลตัวเองด้วยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแบบนี้บ้างหรือเปล่าท่านรองขออนุญาต
อ๋อโสมเปอร์เซ็นต์เนี่ยเราทานอยู่เราทานอยู่เพราะว่า
ท่านรองทานอยู่แล้ว
ครับเพราะอะไรหรือเปล่าเพราะว่า โสมเนี่ยได้มาโฆษณาในช่องเรา
อ๋อหมายถึง
ก่อนที่จะให้ประชาชนได้ลองทานนะท่านผู้ชมที่ชมรายการได้ได้ทานก่อนเนี่ยนะฮะ
ครับครับ
ก็ก็เราต้องลองทานด้วยเหมือนเหมือนหนูทดลองอ่าถ้าไม่ดีผมก็ไม่ไม่ไม่ให้มามาโฆษณาช่องอ่า
ในฐานะเป็นเจ้าของ อ๋อ อาจจะปฏิเสธเอออาจจะเสียหน้าเสียตาเราด้วยอืม
นะฮะบางบาง บางรายการเนี่ยนะฮะเขาบอกว่าต้องตรวจใช่ไหมว่าคุณมาผลิตรายการที่มันล่อแหลมหรือไม่ถ้าล่อแหลมก็ไม่ให้ออกรายการ
ครับ เออ เออ
อันนี้ยาเนี่ยมันไม่จะตรวจยังไง
อืม
ก็ลองลองทานดู
พิสูจน์ด้วยตัวเองเออเออเขาท่า
นะนี่อ่ามาทานดูแล้ว ดีแล้วเราเราก็โอเคแล้วก็สามารถที่จะแนะนำให้ผู้ชมที่ชมรายการของเราและดูแลไอ้ที่อยู่ในช่องเราเนี่ย
อืม อืม
ได้รับประทานแล้วก็เป็นสิ่งที่ดีด้วยนะผมทานประจำผมจะเรียนท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านเนี่ยนะ ยาสมุนไพรเนี่ยนะเนื่องจากว่าในโลกนี้ละกันนะ
ครับ
การที่คุณจะเอายามาเนี่ยไอยาที่เป็นยาปฏิชีวนะสารเคมีนี่มันไม่ได้เอามาจากนอกโลกนะ
อืม
อาจารย์คือนอกโลกไม่เคยเอายามาจากดาวอังคาร
อืม ไม่มี
มันอยู่ในโลกถามว่าที่สิ่งที่มาของยานี่มันมาจากอะไรแร่ธาตุใต้ดิน
อืม
กับสัตว์สัตว์นี่คือมาสัตว์
ซากพืชซากสัตว์ที่มันตายทับถมกันนี่นะ
อ่า อันนั้นคือคือหนึ่งมาจากแร่ธาตุในดิน
ครับ
สองซากสัตว์คือมาสัตว์ที่มีชีวิตด้วยคือสกัดมา
อืม อืม
สามมาจากพืช
อืม
นี่ไอ้คำว่าสมุนไพรนี่มันก็มาจากพืชถูกต้องไหม
อืมใช่ครับ
ไม่ใช่สมุนไพรถามว่าเอ๊ะไอ้ที่เป็นสมุนไพรอะไรมาจากจีน
มาจากจีนครับ
นี่ผมก็อยากจะเรียนท่านผู้ชมว่าไอ้สมุนไพรที่มาจากจีนเนี่ยถ้าใครบอกว่าไม่ดีเป็นยาต้องต้มกินกันเป็นหม้อเป็นไหไหเหมือนสมัยก่อนแต่ยาไม่ดีผมยืนยันว่าสมุนไพรจีนนี่เขาต้องดีเป็นที่หนึ่ง
อืม มาละท่านผู้ชมครับเราพูดคุยกันมาผมเชื่อนะฮะหลายท่านที่ฟังแล้วดูแล้วพิจารณาแล้ว อย่าเพิ่งเชื่อเรื่องราวทั้งหมดที่เราคุยกันหรือที่ท่านรองบอกนะครับจนกว่าท่านจะได้พิสูจน์ด้วยตัวเองฮะสิบปากว่าไม่เท่าลองกินดูมาถึงตรงนี้อยากให้ท่านลองฝากอะไรถึงท่านผู้ชมสักนิดหนึ่งครับกับการดูแลสุขภาพด้วยสมุนไพรโดยเฉพาะยิ่งเรื่องราวของความว่าโสมปู่เซิน
ครับท่านผู้ชมผมก็อยากจะฝากท่านว่าอันนี้เขาดีจริงๆเป็นยาดีที่ผมทานมาเกือบปีถ้าไม่ดีเนี่ยผมผมมีสิทธิ์จะเลือกยาทานบนโลกนี้ไม่ว่ายาขนาดราคาถูกหรือแพงก็
ครับ
ก็ทานได้หมด
นะฮะ
แต่อันนี้ที่ผมทานเนี่ยคู่กับยาเบาหวานที่ผมพกติดตัวเนี่ยนะ
ยอด
ไม่ใช่ว่านี่เป็นการเตรียมกันนะผมพกทานผมตลอดเวลาถ้าท่านผู้ชมมามามาพบผมที่ห้องทำงานเนี่ยจะมียาที่ผมวางไว้ข้างล่างไม่กล้าวางไว้ข้างบน
อืม ก็จะ อ่าฮะ อืม
ยาวางไว้ข้างล่างแล้วก็พกติดตัวไว้เวลาบางทีเราไม่ได้เข้าออฟฟิศเราลืม
ครับ
อันนี้ส่วนพกติดตัวก็พกไปนะฮะรับรองได้ว่า
อืม
ยานี้ทานแล้วสุขภาพร่างกายเมื่อระบบไหลเวียนดี นะมันก็จะทำให้เราไม่มึนงงเราคิดอ่านหรือว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่ กำลังวังชาอย่างมันจะกลับคืนมาอันนี้ก็อยากจะฝากว่า ลองทานดู
วันนี้ครับสมปู่เซินเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยทำให้ท่านยังคงยืนหยัดอยู่ได้นะครับกับเรื่องภารกิจและธุรกิจต่างๆที่ทำอยู่นะครับวันนี้ยังไงทางรายการต้องกราบขอบพระคุณท่านรองเป็นอย่างสูงนะครับที่ให้โอกาสทางรายการขอบพระคุณครับขอให้ท่านแข็งแรงนี้เป็นที่พึ่งของลูกหลานอีกมากมายนะครับครับ
ครับไม่เป็นไรครับ ครับสวัสดีครับ ครับครับขอบคุณมากครับ
แล้วก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมและอย่าลืมนะครับสิบปากว่าไม่เท่าลองกินดูนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกคนครับ
เหรียญพลังสุภมงคล คือเหรียญพลังสกาล่าเพื่อการเสริมสร้างคุณค่าแห่งชีวิตที่มหาชนให้การยอมรับ เพื่อป้องกันการถูกหลอกจากเหรียญลอกเลียนแบบ ที่กล่าวอ้างพลังสกาล่าอย่างเลื่อนลอย ควรหยุดคิดพิจารณาก่อนตัดสินใจ โปรดทราบว่าเหรียญพลังสกาล่าของแท้ต้นฉบับจาก FusionExcel นั้น สามารถยืนยันด้วยงานวิจัยชิ้นสำคัญ จากนักวิทยาศาสตร์ระดับโลกคือ ดรมาซารุอิโมโตะและศาสตราจารย์ดรนายแพทย์วิจิตรบุญยโหตระ ผู้ศึกษาวิจัยในการสร้างคุณค่าแห่งน้ำด้วยพลังสกาล่าให้กลายเป็นน้ำนาโนโมเลกุลเล็กเพื่อสุขภาพแห่งมนุษยชาติ เหรียญพลังสกาล่าหนึ่งชิ้น พร้อมหนังสือผลงานการวิจัย โดยศาสตราจารย์ดรนายแพทย์วิจิตรบุญยโหตระหนึ่งเล่ม และแพ็กเกจระบบสื่อสารสนเทศ เพื่อการสื่อสารด้านธุรกิจที่ทันสมัย สื่อสารได้ทั่วโลก เหรียญแบบเซรามิก พร้อมสายเชือก เจ็ดพัน บาท เหรียญโลหะพร้อมสร้อยโลหะ สีเงิน ชุดละ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท Scala Energy จากเทคโนโลยีที่ล้ำยุคนาโน สิบลบเก้า ผลิตโดย FusionExcel International ซึ่งเป็นผู้จำหน่ายผลิตภัณฑ์ควอนตัมไซกว่า สามสิบ ประเภทใน หนึ่งร้อยหกสิบ ประเทศทั่วโลก หลีกเลี่ยงความเจ็บป่วย ช่วยประหยัดค่ารักษา ติดต่อ ศูนย์ แปด สาม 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 แปด เก้า เจ็ด เก้า ศูนย์ แปด สาม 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 แปด เก้า เจ็ด เก้า ศูนย์ แปด หก เจ็ด สี่ แปด ห้า สาม ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด หก เจ็ด สี่ แปด ห้า สาม ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด สาม ห้า ห้า แปด ห้า หก ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด สาม ห้า ห้า แปด ห้า หก และ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ศูนย์ แปด หก ห้า สาม ศูนย์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ศูนย์ แปด หก ห้า สาม ศูนย์ หรือเยี่ยมชมได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ควอนตัมไรซ์ ดอท คอม
บ้านเมือง เรารุ่งเรืองพร้อมอยู่หมู่เหล่า พวกเราล้วนพงเผ่าศิวิไล เพราะฉะนั้นชวนกันยินดีเปรมปรีดีใจเรียกตนว่าไทยแดนดินพื้นใหญ่มิใช่ทาสเขา ให้เด่นไกล ชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน
ไทยสามัคคีสามัคคี เราไทย ประเทศไทยรวมกันเพื่อชาติไทย ร่วมจิตร่วมใจ รักไทยไว้คงมั่น หากมีศัตรู จู่โจมมารบรับรัน ร่วมใจป้องกันเพราะพวกเราเชื่อเผ่าไทย ประเทศไทยรวมกันเพื่อชาติไทย ร่วมจิตร่วมใจ รักไทยไว้คงมั่น หากมีศัตรู จู่โจมมารบรับรัน ร่วมใจป้องกันเพราะพวกเราเชื่อเผ่าไทย เกิดเป็นชายเชื้อชาติชาญทหารของไทยเก่งกาจชาติกัน
ทัพบกปกป้องเป็นรั้วคุ้มครองแดนไทย เลือดเนื้อกายใจขอให้เป็นพลี มอบชีวิตเราเป็นผีเฝ้าปัตภี หากใครย่ำยีเหยียบแคว้นแผ่นดินไทย ทัพบกปกป้องเป็นรั้วคุ้มครองแดนไทย
เลือดเนื้อกายใจขอให้เป็นพลี มอบชีวิตเราเป็นผีเฝ้าปัตภี หากใครย่ำยีเหยียบแคว้นแผ่นดินไทย ราชนาวี ชาติไทย เรือแล่นไปในสายน้ำ ฝั่งทะเลของเรา หากใครเขารุกล้ำทหารเรือทุกลำพร้อมสู้ตาย ราชนาวีชาติไทย เรือแล่นไปในสายน้ำ ฝั่งทะเลของเรา หากใครเขารุกล้ำทหารเรือทุกลำพร้อมสู้ตาย
ไตรรงค์ ธงรูปอาปีขาววาววามบอกนามที่เทาไทย เหนือนภาฟ้าไทยไทยรุกไทยรานอธิปไตยทัพอากาศของไทยพลีชีพบูชา
ไตรรงค์
ธงรูปอา
ปีของขาววาววามบอกนางสีเทาไทย เหนือนภาฟ้าไทยไทยรุกไทยรานอธิปไตย
ทัพอากาศ
ของไทยพลีชีพบูชา เกิดมาแล้วต้องตาย
ความสงบภายใน ตำรวจไทยพิทักษ์ไทยประชา ปราบปรามพวกทุจริตมิจฉา ที่อันธพาลนานาให้สิ้นไป
ไทยสี่เหล่าเหล่านี้ หากสามัคคี พร้อมเพรียงจิตใจ เหมือนเกราะแก้วต้านแคล้วกำบังของไทย คุ้มครองไทยให้ยิ่งยง